ระหว่างที่ผมกำลังนั่งเล่นโทรศัพท์อยู่นั้น ก็ได้มีคนโทรมาหาผม ฮัลโหล นี่ใครเนี่ย เออ นี่กูเองนะเพื่อน ซอส อ้าว ซอสเพื่อน มีอะไรวะโทรมาเนี่ย เออ วันอาทิตย์หน้ามึงว่างปะวะ อาทิตย์หน้าเหรอวะ ว่างดีทำไม คือกูจะชวนมึงไปตั้งแคมป์อ่ะ มึงสนใจไหม เฮ้ย สนใจดิเพื่อน แล้วไปกันกี่คนอ่ะ ก็สองคนอ่ะ มึงกับกู อ้าว แล้วคนอื่นอ่ะ คนอื่นไม่ว่างอ่ะดิ อ๋อ แล้วจะไปนอนที่นั่นกี่คืนเหรอ ก็สัก2-3 วันนี่แหละ โอเค ไปใช่ไหม เออ ได้ได้ อาทิตย์หน้าเจอกันนะเพื่อน เออ เฮ้ย ซอสที่นี่เหรอวะ เออ ที่นี่แหละ ทำไมมันดูน่ากลัวแปลกๆวะ ไม่ค่อยมีคนด้วย ก็เรามาวันปกติอ่ะ มันก็ไม่มีคนก็คงไม่แปลกหรอก ก็จริงแฮะ เอาละใกล้ถึงแล้ว เอาละเรามาถึงแล้วเอิร์ธ แป๊บนึงนะ ขอหาที่จอดรถก่อน โอเค จอดตรงนี้แล้วกัน ฮึบ เอาละเอิร์ธลงได้ เออ เอิร์ธ เอาของไปเก็บในบ้านก่อนเลยนะ กูจะดูยางรถ กูไปเหยียบอะไรมาไม่รู้ โอเคได้เลย โอเค เปิดดูหน่อยแล้วกันว่ามันจะสกปรกไหม โอเค ไม่สกปรกสะอาดใช้ได้เลยแฮะ โอเค เอาของไปเก็บในห้องนอนก่อนแล้วกัน ห้องนี้สินะ โอเค ใช่ด้วย ฮึบ โอเค เฮ้ย ฮึบ เฮ้ย นั่นห้องอะไรอะ อ๋อ ห้องแต่งตัว โอเค เฮ้ย ฮึบ เอาละปิดประตูหน่อยแล้วกัน ชึบ เออ ซอส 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 เออ มีอะไรเอิร์ธ มึงช่วยไปซื้ออาหารหน่อยดิ จะเอาอาหารมาย่างกินอ่ะ อ๋อ ได้เลย ได้เลย อ๋อ มึงส่วนมึงก็ไปเก็บไม้ ไม่ก็กิ่งไม้มาทำกองไฟนะ จะได้ย่างอะไรกินเลย เออ โอเค ฝากด้วยเพื่อน เออ ปลาโคตรอร่อยเลยซอส เออ กูบอกแล้ว งอมงอม เออ เอิร์ธ บรรยากาศแบบเนี้ยมาเล่าเรื่องสยองขวัญกับเรื่องผีดีไหม เออ ดีดีดีเลย โอเค มึงเล่าก่อนเลยซอส เออ ได้ได้ เรื่องที่กูจะเล่าต่อไปนั้นคือเรื่องจริงนะ เรื่องจริงเหรอวะ เออ โอเค เล่ามาเลยซอส กูพร้อมฟัง โอเค มันมีพ่อแม่ลูกคนหนึ่ง ชื่อลูกชื่อเจสัน เป็นเด็กพิการทางสมองเพราะว่าถูกพ่อทำร้าย แม่ก็ถูกทำร้าย แม่มันทนไม่ไหวก็เลยฆ่าพ่อทิ้งก็เลยย้ายมาอยู่ที่แคมป์คริสตัลเลค อือฮึ แล้วแม่มันก็ได้ไปทำงานที่แคมป์คริสตัลเลค และเจสันก็ได้ถูกแกล้งโดยเด็กในแคมป์นี่แหละ เพราะว่าเจสันไม่เหมือนกับเด็กทั่วไปก็เลยโดนรุมแกล้งอยู่บ่อยๆ แล้วก็มีเด็กคนนึงได้ผลักเจสันตกน้ำ แต่เด็กคนนั้นไม่รู้เลยว่าเจสันว่ายน้ำไม่เป็น และแม่มันก็มัวแต่ยุ่งอยู่กับงานก็เลยไม่สนใจลูกก็เลยลูกก็เลยตาย จริงปะเนี่ย เออ แม่มันก็เลยแค้นคนในแคมป์ก็เลยไล่ฆ่าหมด แต่ว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งได้เข้ามาอยู่อาศัยแคมป์นี้ ก็เลยเข้าต่อสู้กับแม่เจสัน และแม่เจสันก็พลาดท่าถูกตัดคอ ตัดคอเลยเหรอวะ เออ แล้วเจสันก็ฟื้นจากความตายแล้วก็ไล่ฆ่าคนในแคมป์คริสตัลเลค จนไม่เหลือแล้วก็ไม่มีใครกล้ามาที่นี่อีก อ๋อเชี่ยน่ากลัวจังวะ มึงเอามาจากไหนเนี่ยในเน็ตหรอหรือว่าในกระทู้ หรือในพันทิป เพื่อนจะบอกอะไรให้อะ แคมป์ที่เราอยู่ที่นี่คือแคมป์คริสตัลเล็กจริงปะเนี่ยไอ้เหี้ยเฮ้ย มึงจะกลัวอะไรวะ ไหนมึงบอกว่าเป็นเรื่องจริงไงแล้วมึงพากูมาที่นี่ทำไมเอานะมันไม่มีจริงหรอกไอ้เหี้ยกูเอามาจากเรื่องเล่าแถวนี้แหละ โอ้โห มึงอย่าไปกลัวเลยมันไม่มีจริงหรอกไอ้ฆาตกรเวรนั่นน่ะเออโอเคก็ได้กินปลาต่อเถอะ โอ้ ถ้ากูรู้ว่ามึงกลัวขนาดนี้กูคงไม่เล่าหรอกโอ้โหแม่งเอ้ยแน่ใจใช่ไหมว่าเรื่องจริงอ่ะก็เรื่องจริงบางส่วนและเรื่องแต่งบางส่วนอ่ะโอเคงอมงอม นั่งกินนั่งกินเถอะไม่มีอะไรหรอก กูแค่เอาให้มึงกลัวเฉยๆ โอเคไม่มีจริงใช่ไหมไอ้ฆาตกรเวรนั่นมันไม่มีจริงหรอกเอิร์ธถ้ามันมีจริงมันโผล่มาแล้วอ๋อโอเค กูลืมสังเกตเลยว่าแม่งที่นี่แม่งไม่มีคลื่นเลยอะเวลาจะโทรหาใครแม่งไม่ติดอะก็มันใกล้ในป่าแล้วก็ ไม่มีค่อยมีคลื่นอะแล้วก็มีภูเขาด้วยอ๋อโอเคเอ้ยใช้ก็ไม่ได้แล้วเอามาทำไมวะเนี่ย ช่างเถอะกินปลาให้อร่อย เอ้ย งอมงอม นั่นใครอะ เฮ้ยซอสดูนั่นดิ อะไรเฮ้ยหายไปไหนแล้วอะอะไรมึงเป็นอะไรเมื่อกี้กูเห็นคนยืนอยู่ท่าเรือมึงบ้าหรือเปล่าเรามากันแค่สองคนจริงๆหรือว่าจะเป็นไอ้ฆาตกรคนนั้นมึงเพ้อเจ้อแล้วเอิร์ธเพ้อเจ้อแล้วเพ้อเจ้อแล้ว ถ้ามันมีจริงนะมึงก็โผล่มาเลยเฮ้ยมึงอย่าพูดอย่างนั้นมึงโผล่มาเลยดิไอ้ฆาตกรกูไม่กลัวมึงหรอกถ้ามึงมีจริงอ่ะ ชิบหายแล้ว เอิร์ธวิ่งเฮ้ยเฮ้ยไหนมึงบอกไม่มีจริงกูขอโทษเพื่อน เข้ามาก่อนซอสเร็ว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 กูจะล็อกประตู ล็อกชึบโอเคกูขอโทษเพื่อนกูไม่คิดว่าจะเป็นเรื่องจริงไอ้เวรเอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเข้ารีบแอบรีบแอบโอ้เดี๋ยวเข้าไปแอบเลยมึง ฮึบ โอ้ กูขอโทษเพื่อนกูไม่คิดว่ามันจะมีจริงอ่ะกูนึกว่าเป็นแค่เรื่องหลอกเด็กเรื่องหลอกเด็กบ้าอะไรมันโดดมันตรงกองไฟเลยอ่ะแล้วจะเอาไงอ่ะต่ออ่ะ เฮ้ย หวังว่ามันจะไม่เจอเรานะมันไม่เจอหรอกเว้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนอะไร ฮะ ชิบหายแล้วเฮ้ยวิ่ง เร็ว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  อย่ามาขวางดิเฮ้ยไป กูไม่อยู่แล้วเว้ย ไอ้เวรเอ้ยเอาไงดีวะเอาไงดี เฮ้ยเชี่ยละ รีบบอกทางหน้าต่างดีกว่า ทางนี้ทางนี้ฮะตามกูมา เวรเอ้ยโทรศัพท์ก็ใช้ไม่ได้ด้วยตามกูมาเถอะนะ มันยังตามอยู่ปะวะโอ้โหตามมาดิโอ้ยแม่งเอ้ยมันตามฟันอยู่เลยเข้ามานี่เข้ามานี่ฮะ เฮ้ยล็อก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 โอเคอึ๊บ เฮ้ยอะไรเนี่ยขวานกับปืนเอามาคนละอย่าง มึงรู้ได้ไงว่ามีอาวุธกูเดินไปเจอมาเมื่อกี้โอเคเอ้ยเอาละเราจะใช้ปืนกับ ใช้ ขวานจัดการมัน มึงแน่ใจใช่ไหมว่ามันยิงมันเข้าเยอะยิง ฮึบนี่แหละมึงมาเจสันเฮ้ย เฮ้ยเอาขวานนี่ไปกินหน่อยอุ้ย แม่งสับไม่โดน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย แม่งเอ้ยฟันไม่เข้ามันไม่ใช่คนแล้วเอิร์ธวิ่งโอเคเฮ้ย เฮ้ย ซอสเดี๋ยวกูถ่วงเวลาไปให้มึงไปสตาร์ทรถนะเออได้ได้ได้เออ เร็วๆเฮ้ยมานี่ไอ้ฆาตกร กูอยู่นี่ เร็วๆซอสกูจะถ่วงเวลาไว้ให้เออ เข้ามาเลยไอ้ตะกาฮอกกี้ เอ้ยเฮ้ย เฮ้ยทางนี้ เอิร์ธเร็วๆกูสตาร์ทรถอยู่โอเคได้แล้วเอิร์ธวิ่งวิ่ง เอ้ยเดี๋ยวกูรอมันแป๊บ ตามกูมา ไอ้ฆาตกรเวร เร็วๆเอิร์ธเร็วๆเร็วๆเร็วๆโอเค โอเคฮึบไปเลยไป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 เออโอ้โอ้ยรอดแล้วเว้ย เฮ้ย ไอ้เวรเอ้ย โอเคหวังว่าจะปลอดภัยนะเออรีบออกจากแคมป์ที่นี่ก่อน เอ้ยเกือบไม่รอดแล้วไงเราต้องรีบไปแจ้งตำรวจโดยด่วนแล้วเอิร์ธเออยิงของมึง เออเอาละใกล้ถึงสถานีตำรวจแล้วเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเออเออ เออโอ้ยฮะ อย่าเข้ามานะเว้ยอย่าเข้ามา เอออย่าอย่า